ป๊าด พี่น้องเอ้ย ผู้น้อยนี่
ครับผม
ลูกหยังล่ะพ่อนี่ รู้จักพ่อเพิ่นบ่ตัวนี้ไหม
มีใบเกิดใบหยังเรียบร้อย
มีใบพร้อมลูกหลอด
นี่
นี่มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ลูกหยัง KF72 ครับพี่น้อง เอาเจ้าสีประดู
ครับ
ของวิไลฟาร์มครับ ลูก KF72 ครับ
เนี่ย
โอ้นะ กำลังขี้ดื้อครับ แข็งแรงขนาด ได้อีกเดือนเนาะพ่อเนาะ เบิ่งมื้อเกิดเพิ่นดูพ่อ
5 เดือน
5 เดือนบ่พ่อ
ครับ ครับ ได้ 5 เดือน
คลอด โอ้ย ผมแฮงตาดี ตัวหนังสือก็แฮงเดือน
คลอดวันที่ 11 1 ธันวาบ่
โอ้ย ผู้ใดตาดีมาเบิ่งให้
ผมยัง นภา นภา มาเบิ่งตัวหนังสือ
มาเบิ่งอันกำหนดคลอดเพิ่นดูหน่อย มื้อวัน
ใช่
เดือนใดเนี่ย
11 กพ 66
กพ เนาะ กุมภา เอา
เออ ได้
อันนี้ 24 อีหยังนี่
อันบ่ ใบลูกเพิ่นนั่น
อ๋อ กำหนดคลอดเออ
ตัวนั้น
กำหนดคลอด
กับประมาณคลอดประมาณเดือนกุมภา
11 กุมภา
กุมภา เดี๋ยวนี้กันยาก็ประมาณ 7 เดือน 6-7 เดือนประมาณนี้อ่ะพ่อ เอาไล่คร่าวๆครับ ลูกที่ไหนพ่อ ลูกที่สองบ่
ลูกสองอยู่ในห้อง สมแล้วเด้
ตัวนั้นลูกแรกบ่
แม่น
อ่ะ ตัวลูก KF72 นั่นลูกแรก ตัวนี้ลูกสอง สมแล้ว
สมแล้ว
สมหยังมาแล้วพ่อนี่
สมโตมาบ่นี่ยังวะ
สมโตได้อีกเดือนพ่อ
ได้ 2 เดือน
2 เดือน
ครับ
หมอตรวจเนาะ อ่ะ มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง สูง <coughs> ท้ายสิประมาณ 140 อยู่พี่น้อง บวกลบ สีแดงดีครับ เนื้อตัวดี เกลี้ยงเกลา ประกันตำหนิให้พร้อม ไอ้ท้องนี่เขาประกันบ่พ่อ
บ่ทันได้ประกัน เพราะว่ามันเพิ่งได้สอง
บ่ทันได้ตรวจเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่ะ ลูกที่สองในท้อง แล้วก็ทั้งพุ่นลูก KF72 ประมาณ 6-7 เดือน แดงจึ่งขึ่งอยู่
เพราะว่ามันสิช่วงสิติดแหละ ครับ เพราะว่าน้ำมันเป็นเลือด
เออ มีน้ำ
สีเลือด
สีกาแฟ อ่ะ สีอันยางดูประมาณนี้แหละพี่น้อง ได้ลุ้นครับ ยางออกแบบนี้ ลูกตัวผู้ทั้งนอกลูกหลอดทั้งในนี่สมโตประมาณ 2 เดือน เปิดเท่าไหร่พ่อชุดนี้
เปิด 45 ครับ
45
ครับ
กะคุยได้อยู่จังหน่อยอยู่เนาะ
จังหน่อย จังหน่อย
ครับผม อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
086
086
084
084
9002
9002
ครับผม
พ่อทันเนาะครับเนาะ
วังว่า
วังว่าทางวานอนครับผม เอา ขอบคุณพ่อ
ครับ ครับ
ครับ อ่ะ มีใบมีหลอดเด้อพี่น้อง ลูกเพิ่น อ่ะ ผู้ใดมักก็มาคุยกับพ่อทันเบิ่ง เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งลูก KF72 อีกคักๆอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้เพิ่นเฮ็ดเขาบ่พ่อ เพิ่นเฮ็ดเขามาบ่ ธรรมชาติเนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย หนาตึบครับ สีนี่บ่ต้องห่วงครับ สูงตอนนี้สิประมาณ 115 บวกครับ กำลังขี้ดื้อ ไข่ดำพร้อม เอาเบิ่งโคมลูกตัวผู้ครับพี่น้อง โอ้ คือเกลี้ยงคอนลอนแท้ละพี่น้อง เกลี้ยงดีครับ ไคอยู่คอกนี่บ่เปียกบ่จื้นปานใด
ผิวพรรณดี
ครับ เป็นตาเบิ่งในหูในตาอยู่ ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
อ่ะ ลูกตัวผู้เนาะ แม่นี่สูงอยู่ 135 ประมาณนี้ครับพี่น้อง เครื่องอม ประกันตำหนิเนาะครับแม่
ครับผม
เป็นจังไดครับตอนนี้ครับ สมไป
ว่างครับ
ท้องว่างเนาะ โคมลูกแรกลูกตัวผู้ ลูกสิได้จักเดือนเนาะครับนี่
ลูกว่ามันจะได้ 4-5 เดือน
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ประมาณ 5 เดือนครับพี่น้อง เอาบักกะโตนใหญ่พุ้น ย่างไปเล่นนำหมู่ เพิ่นเห็นหมู่อยู่ทางพุ้น ครับ
แม่สดดี
ลูกแรกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ห้อย เปิดไว้
27,000 ครับ
27 เนาะ
ครับ
คุยได้ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับ ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ ทั้งแม่เพิ่นนี่
ถกถอนประกัน
ถ้าถกถอนมดลูก
ครับ
27
ครับ
ต่อได้ เอาเบอร์โทรนะครับผม
087
087
860
860
7727
7727
ครับ พ่อสายัณบ้านดงแล้วครับ
ครับผม อ่ะ ขอบคุณครับผม พ่อยันบ้านดงสว่างแดนดินครับพี่น้อง 27 ต่อได้พี่น้อง เอามาคุยเอาครับ นี่ตัวผู้ตันๆ ครับพี่น้อง เอาฝากไว้เด้อ มากะมาคุยเอาครับ โคมลูกตัวผู้อีกโคมหนึ่งครับ
แม่ลูกใหญ่
โคมลูกตัวผู้ ลูกที่ใดล่ะตัวนี้ ตัวผู้นี่
ตัวลูกที่ไหน ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ ในท้องลูกสาม
ลูกสาม แม่สมไปเลยครับ
แม่ม่าน
เดือน แม่ม่านนะครับ
3 เดือน
ได้สาม
สมหยังมา
ผสมตัวมาครับ
สมตัว
พันธุ์ในอยู่บ้าน
ประกันบ่ ประกันท้องบ่
ประกันครับ ประกันท้อง
ประกันให้เลยเนาะ
ครับผม
สูงก็สิประมาณ 140 อยู่ครับแม่ ครับผม เครื่องดำ ลูกตัวผู้แม่ม่านซื้อสองได้สาม
ได้สามครับ
เปิด
เปิด 32,500 ครับ
เออ พี่น้อง
ลูกก็ตัวละหมื่นกว่าครับ
แต่ลูกนั่นตัวบ่ซ้ำนี่ครับ เพิ่นคุยกันอยู่ทางพุ้น หมื่นกว่า บ่สูงซ้ำนี่ครับ ลูกสิสูงประมาณ 120 แล้วครับนะ
ลูกก็สิ
125 เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นน่ะ เอาลูกใหญ่แล้วครับพี่น้อง แล้วก็ในท้อง 3 เดือน
ได้ 3 เดือนครับ
เปิดอยู่
32,500
คุยได้
ครับผม ต่อรองได้อีกครับ ลดได้อีก
เบอร์โทรละ
065
065
347
347
8360 ครับ
8360
ครับ
ห้อยมัม
ครับ
ทางบ้านหยังก่อน
วังหว้าครับ
วังหว้า
ครับผม
วานอน
ครับผม
อ่ะ ฝากพี่ฝากน้อง ขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะ ฝากห้อยมัมครับพี่น้อง
ปลา
มันนอกว่ามือ
ตัวนั้นหมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
19,500
เออนั่นจังสั่นได้ไหมเนาะ
เออที่ยากอีหยัง
ตัวใดตัวแดงบ่
ครับ
19,500
เดี๋ยวแก้ไปผูกเส้นตะไคร้ไปก่อนนะครับ
สองผูครับ
ตัวน้อยจักพันครับ
ว่าอยากได้ 11 นะ ว่าเป็นตัวน้อยเด้อ
มันหยังคือสั่นหัว คือสั่นหัวงอน
ปานปวก ได้หัวปานปวก
<laughs> ตัวนี้สิสูงอยู่ประมาณ 130 อยู่ครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นสิเอา 19,500 ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้น้อยนี่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 110 115 ประมาณนี้แหละพี่น้อง 11 นี่
ว่าจังได๋หลายๆ เอ้ย พวกมันสิมาแพงคือกัน
เอา
รอดบ่ได้ดอกตัว
บรรยากาศสนามมื้อนี้ครับ สนามโคกเจริญครับ ห้อยกับห้อยเพิ่นคุยกัน กล้วยด่าง
ครับ
เออ
CY096 ครับตัวนี้
หมายถึงหยัง หมายถึงในท้อง
บ่ครับ
เป็นลูก
ครับ ลูกกันผสมโตครับ ผสมบ้านนาคามนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่มัน
ครับ
ลูกแรกหรือลูกสอง
ครับ ลูกแรกครับ
ในท้อง
ในท้องครับ
สมหยังก่อ
สม
สมโต
สมโตครับ
พ่อพันธุ์งัวงามของตาเชนบ้านกุนนาขาม
ครับผม
สมได้โดนปานใดล่ะ
สมได้ประมาณ 3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
ครับ
ประกันให้บ่ หรือบ่ทันตรวจ
ยังบ่ได้ตรวจครับ แต่ว่าอันเขาเจ้าก็ว่ามันท้องเบิดแล้ว เพราะว่าอันในตลาดเพิ่นก็ว่าท้องเบิดแล้ว
เครื่องมันหด คือมีสัญญาณว่าท้อง
เมื่อกาแฟมันก็ออกเบิดแล้วนะ
ครับ ถ้าอยากตรวจก็มาคุยกับน้องเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง แม่ด่างครับ เครื่องดำ สูงสิประมาณ 137 38 นี่แหละพี่น้อง ท้อง 3 เดือนผสมโต เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไว้ 25,500 ครับผม
เออ พี่น้อง
ครับ
ประมาณนี่ผมว่ามัน
ท้อง 3 เดือนกว่า
ครับ ประมาณนี่ถือว่าโบนัสเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้
ว่าพอเฒ่านะก็เลยเอามาขายออกเพิ่น
25 เปิด 25,500
ครับผม
คุยได้อยู่
ครับ คุยได้ครับ
จักหน่อยอยู่เนาะ
ครับผม
อ่ะ เบอร์โทรนั่นล่ะ
064 ครับ
064
939
939
4713 ครับ
4713 ห้อยขวัญเนาะ
ครับผม
อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องครับผม อ่ะ ฝากห้อยขวัญครับพี่น้อง แม่มาน แม่มานพี่น้อง นะ มาเบิ่งครับบัดนี้พี่น้องทางไกล พี่น้องทางไกลเพิ่นเบิ่งแล้ว
มื้อนั้นบ่ได้ลงว่าแม่นี่มันขึ้นมันจะลงเด้อเนาะ แต่วันที่ 17 ไป วันที่สักมื้อมันจะขึ้น
อ๋อ ตัวแรกนี่โบดเข้มๆ นี่พี่น้อง
พร้อมสมเลยบอกเขาเจ้านะ
แม่นางพร้อมผสมเนาะครับเนาะ สูงก็สิประมาณ 140
ยังอยู่บ่พอ 20
บวก
ขึ้นอีก
ไปซ้อมอีกบ่เกิน 20 มื้อครับตัวนี้ ได้ผสมแท้ บ่ว่าสิสมโตหรือสมหลอดแล้วแต่พี่น้องมักเด้อ แล้วแต่สไตล์ไผมันครับ แม่พันธุ์แม่บอกหนาตึบครับตัวนี้ แผ่นหลังเปียเลดครับ เนื้อโตกลมกลึงครับ ใหญ่ได้ส่วนตัวนี้ สูงใหญ่ นี่หางกระยาวใส่ได้อยู่พี่น้องเกือบตกดินเครื่องดำท้ายใหญ่เปิดเท่าไรพ่อแม่พร้อมผสมตัวนี้
37,000ตัวนี้
นี่37ครับพี่น้อง
เจ็ดบ่แพงน้องเอ้ย
ยังคุยได้อยู่เนาะ ตอนผมซื้อมา2 ปีที่แล้วนี่37โอ้ย
มันบ่แม่นละปี
ขี้ไล่กว่านี้หลายครับ
มูลค่าปี
ครับตอนนี้ได้งัวงาม37ยังคุยได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็ยังคุยได้ต่อรองกันได้
ยังคุยได้อีกอยู่พี่น้อง แล้วก็ อ่ะมาสายมือผมสุดสายมือผม กาแม่นางกะสิใกล้พร้อมผสมคือกันเนาะตัวนี้ก็ได้
แถวว่าท่านล้นอยู่นี่แถวว่าท่านล้น
อ๋อยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
สงสัยปีใหม่เด้อ
ครับน่าจะ
แต่ว่าระยะปีใหม่
ช่วง
นกเป็นสีล้น
ปีใหม่ครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้วพุ่นละ พอดีงัวมันสมบูรณ์ครับช่วงนั้น อากาศดีหญ้าดีครับ เอาไป ซ้อมไว้จักหน่อย สูง145น่าจะได้อยู่ครับพี่น้องตัวนี้บดกบเครื่องคือกัน หูดำ แข้งดำเครื่องดำ นี่เบื้องท้ายเบื้องเครื่องเพิ่น หางอาจจะบ่ยาวปานใดครับแต่ว่าโครงสร้างสูงดีแดงใช้ได้ครับเปิดเท่าไดพ่อแม่สูงที่สองนี่
37,000
37อ่ะสำคัญกับตัวแรกเนาะ
มักตัวไหนเลือกเอาเลยสองตัวนี่
แล้วแต่สไตล์ผู้ใดมักครับ แล้วก็ แม่ด่าง ติดด่างจักหน่อยครับอยู่ท้องกับกอง
แม่นี่ท้องได้ 2 เดือนนะเด้อ
โอ้แม่มัน
แม่ม่านตัวนี้ผมโตมา2 เดือน
สมตัวท้องแรกเนาะพ่อเนาะ
ท้องแรกง่วงกำลังขึ้นมา
ลูกแรกครับ
ท้องแรกง่วงสาว
เครื่องดำ2 เดือนเฮาใส่หยังมาพ่อตัวนี้
ใช่โตมาพ่อพันธุ์ดีเติบอยู่ตัวนี้
สมโต เห็นพ่อพันธุ์เพิ่นบ่พ่อ
เห็น
คักอยู่แม่นบ่
ส่งลูกดีง่วงตัวนี้
ครับ สูงก็สิประมาณ140บวกอยู่พี่น้องตัวนี้ นะเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นกันนะโหนกนูนอยู่พี่น้อง ครับติดโบสครบเครื่องคือกัน มีด่างๆจักหน่อยเปิดเท่าไดพ่อแม่มัน
99
29
99ตัวนี้พ่อแพง
พี่น้องแม่มันพ่อไหม
แม่บ้านพ่อ
29คุยได้บ่หรือมองเอา
คุยได้ยกคุยได้ยก
คุยได้อยู่เนาะ ครับ เอาราคาพอฟังพี่น้อง29ประมาณ2 เดือน
ที่นี่นอนโดน
เอาละกะ ตัวที่สี่ แม่พันธุ์แม่บอกครับ ตัวนี้รู้สึกว่าสิคักโกมูครับในมือนี้ ใหญ่เลิกครับสูงใหญ่ น่าจะ145บวกครับความสูงตัวนี้ นี่ โหนกนูนพี่น้องครับ โครงสร้างดีสูงดียืนโก้ เอาเบิ่งท้ายเครื่องดำบ่คือพ่อ
ดำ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 
เครื่องดำครับ นี่ เปิดเท่าไดพ่อแม่พันธุ์แม่บอกตัวนี้
47,000
47อ่ะมือเรื่องชัดลูกผสม แล้วก็แม่แยกลูกบ่ครับตัวนี้
แม่แยกลูกมาแม่มันท้องเด้อ
แม่แยกลูก
ลูกบักยังทำอยู่ในท้องใน
แล้วก็ มานแล้ว
ไม่เกินบักยัง
ไอ้ตัวนี้ใบยังฮะ
สมรถเจ้า บังอยู่วันนี้แหละใบมันนี่แหละใบใน
ใบในท้อง
โอ้ใบสม
ท้องใบ สมโตในท้องใบอยู่ในท้อง
อ๋อ VL โลโจครับพี่น้อง VL 6/122 ของวิไลฟาร์มเพิ่น ใบหลอดครบ
มันเลยจะมือ
วันที่ผสม 16 มีนาปี 66วันที่ผสม ใส่ VL โลโจไว้ใบหลอดครบ สมเดือนมีนาอ่ะถือไว้ละ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ก็ประมาณ5-6 เดือนแล้วอ่ะ ครับ ลูกที่ไหนพ่อในท้องตัวนี้
ลูกสองว่ะ
ลูกสองบ่ แต่ว่ามันโครงสร้างใหญ่เนาะ
ตัวนี้บ่มักบ่พอ บ่มักบ่งัวมากนี่
ใหญ่เลิกครับ มัน5-6 เดือนแล้ว ท่านตรวจไปท่านตรวจท้องไป
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้วมีแล้ว
ประกันมัน
ประกันมัน
อ่ะผู้ใดมักลูกไปเอาโลโจครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
45,000
45กะคู่ได้เนาะพ่อเนาะประกันท้องประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ประกันตำหนิขาโตขาถอน
ครับ
ประกันหมดโอเคเลยประกัน พอเห็นมามัน
ครับ อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะพ่อ
065
065
016
016
3328
3328
ครับผม
พ่อพวนเนาะครับเนาะสว่างแดนดินผู้ใดมักงัวงามพ่อพวนก็มาคุยกันเบิ่ง
ใหญ่ก็ติดต่อมาครับนี่
ครับผม
โทรมา
เอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับผม
ครับผม จัดถึงแม่ม่านแม่สาวมาพี่น้องมื้อนี้งัวงามพ่อพวน
ว่าลุ้นแต่กำเนิด
ใส่เมาไว้ งัวงามเพิ่น ไอ้สมหยังมาครับตัวนี้ลูกหยังจากพรบ่
มีใบมีหลอดครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็อยู่ตรงนี้ครับ
ครับ เครื่องดำลูกตัวเมีย
ตัวเมีย
สูงก็สิประมาณเมตรกว่าได้ยักเดือนเนาะห้อยเนาะ
4 เดือน 3 เดือน 4 เดือนประมาณนี้ครับ
เฮ็ดเขาบ่ครับเนี่ย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรกบ่ครับนี่
แม่นครับลูกแรก
อ่ะโอมลูกแรกครับแม่สูงอยู่ประมาณ135บวก โอ้ยมากวนแตะมูอัน บักกีเด้อตัวนั้น แม่ทับสมไปครับตอนนี้
ยังครับท้องว่าง
ท้องว่างเนาะลูกกินนมพี่น้องก็เลย โอ้ย ลูกกินนมก็เลย โสบๆจักหน่อย เปิดเท่าไหร่ห้อย
37,500ครับ
โคมลูกตัวเมีย37,500
ราคาต่อรองได้ครับไก่
คุยได้เนาะ
ครับผม
ทั้งแม่เขาประกันตำนี้ให้
ประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับแข้งขาทุกอย่างสี่โครง มีอีกวะครับ
มีคมเดียวมากคมเดียวครับ
37,500อ่ะเบอร์โทรครับผม
ไม่เบอร์โทรที่เลยพ่อน้องเบอร์ บอกเบอร์โทรเลย
เปลี่ยนเบอร์ใหม่บอกคือจื้อบ่ได้
บ่ค่อยเล่นโทรศัพท์ครับ
063 662 2475ห้อยต้อยห้อยกุ้งครับผมหายหน้าหายตาไปโดน
ครับโดนครับ
ตอนนี้กลับมาแล้ว
ครับกลับมาแล้ว
ครับผม
ยังติดต่อได้ครับบ้านนี้
ครับผมเอาฝากนะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ห้อยต้อยห้อยกุ้งครับหายหน้าหายตาไปโดนเติบมื้อนี้มา เยือน สนามอีกเทื่อนึง
บ่มีของบ่มีสินค้าครับ
โอ้กะมาเลาะมาเบิ่งเรื่อยอยู่เนาะครับแต่ว่าบ่ได้งัวมา
แม่นครับ
มื้อนี้ได้มาฝากพี่ฝากน้องแล้ว
ครับผม
ฝากด้วยครับเด้อพี่น้อง เอาหอเอกจัดยังมาครับมื้อนี้สวัสดีครับ แม่ หาแม่ หัวรุ่น แม่นางน้อย สูงเท่าไรครับได้วัดหรอบ่
137ครับ
137วัดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หูจักพ่อเพิ่นบ่ครับตัวนี้
ลูก KF68 ครับ
ลูกเจ้ากาเลสเนาะ KF68 เฮ็ดเขาบ่ครับนี่ เฮ็ดเขา หัวโล้นเฮ็ดเขามาพี่น้อง สูงดีแล้วพี่น้องเกือบ140 137ครับสูงตอนนี้เครื่องดำบ่เนาะห้อยเอกเนาะ
เครื่องดำเหมือนครับ
เครื่องดำอ่ะติดโบสให้แล้วพี่น้อง
ติดโบสรับประกันตำหนิครับ
กันตำนี้แข้งขา
แข้งขา
เปิดเท่าไหร่ห้อยเอกแม่
เปิดไป42,000ครับตัวนี้ครับ
แม่นางลูก KF68
ใบหลอดนี่ครับ
42โอ้ใบหลอดกันยังอยู่เนาะ
ครับใบหลอดครบครับ
ผู้ใดอยากได้ก็มาถามเอากับห้อยเอกเด้อครับเด้อเปิดอยู่42มาคุยกันเบิ่ง
ครับผม
เบอร์โทรครับผม อ๋อ ด้านซ้ายผมก็มีอีกตัวหนึ่ง งัวงามอีกตัวหนึ่งครับ แดงหนาครับ บือลึงชัดเจนครับตัวนี้แดงดีเกี้ยงเก่าครับงัวห้อยเอกดูแลดีเจ้านี่ งัวงามเพิ่นห้อยเอก ตัวนี้
ตัวนี้
แม่นางคือกัน
ครับแม่นางครับได้13 เดือนครับ ตัวนี้
13 เดือนบ่นี่
ครับผมลูกแจ็คพอตครับ
โอ้ เพิ่งปีนิดๆลูกแจ็คพอต100
ครับผม
ล้าน
ครับผม
ใบหลอดเพิ่นยังบ่ตัวนี้
ใบหลอดครบครับเดือน
ใบหลอดก็ยังอยู่
ครับผม
มีร่องรอยหยังเนาะครับเนาะนี่ตัวนี้
ไอ้นี่ ตุ้มลำปีครับแต่ว่าเศร้าแล้วล่ะครับผม
เป็นตะโดนมาได้เนาะนี่เนาะ
โดนแล้วครับโดนแล้ว
ตะโดนแล้วเนาะ
ครับโดนแล้ว
เป็น แผลมันแห้งล่ะมันเป็นแผลเป็นครับ
สีเศร้าแล้วครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาอย่างอื่นครับ
ครับ
เปิดไป
สูง เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้138ครับ
138เกือบ140คือกัน ลูกแจ็คพอตเอาผู้ใดอยากได้ลูกแจ็คพอตเข้าไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป42,000คือกันครับตัวนี้ครับ
42 ซ้ำกันเนาะ
ครับผม ครับ
เอามักลูก68หรือมักลูกแจ็คพอตกะ
มาเลือกกันเบิ่งครับ
มาคุยกันเบิ่งเบอร์โทรครับผม
080
080
609
609
0793
0793
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดินเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับฝากห้อยเอกครับได้ ลูกพ่อดังมา2 ตัวครับมือนี่ฝากไว้พี่น้อง
นี่เด้
แม่นาง
แม่นาง
ทับสมไปครับตัวนี้
ยังเรื่องงัวหน่อยอยู่ดิ
ท้องว่างเนาะ
ว่าง
เอาไปซ้อมไปสมบอกครับพี่น้อง สูงสิประมาณ137 38นี่แหละพี่น้องเครื่องดำ ท้ายใหญ่ ประกันแข้งขาให้นะพ่อเนาะ
ประกันหมด
ครับประกันตำนี้ให้ทุกอย่าง หูเชื่อง นี่พี่น้อง เบิ่งด้านนี้ดู มีแป้วมีหยังบ่ เนื้อตัวดีครับซอไซครับบ่มีแผลหยัง เปิดเท่าไดพ่อแม่นางเขา
30,000พุ่นละ
30 30,000เพียงเนาะ
30,000เต็ม
ครับ คุยได้
คุยได้
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
082
082
837
837
4195
4195พ่อทินงัวงามสว่างแดนดินเอาขอบคุณครับผม
ครับครับ
ฝากพี่ฝากน้องครับผม 26ครับแม่นางหน่อย
26,000
เครื่องดำ
เครื่องดำเบิด
เครื่องดำสีแดงดี มองเอาบ่ห้อย26หรือต่อได้อยู่
บ่ได้แล้วครับ
มองเอาเนาะ
สิขายซื้อบัตร
ครับ มองเอา โอ้เงาหางพี่น้องเลย ว่ามัน เงาแขนผม ใช่ ดีครับตัวนี้ สูงก็สิประมาณ130นี่แหละพี่น้อง
30บวก
ครับ มองเอา26
ครับผม
ไกลๆก็มาคุยกันเบิ่งเด้อพี่น้องครับอยากได้น้ำเพิ่นเพิ่นมองเอาเพิ่น26สีนี่สุดยอดครับตัวนี้
เอาขึ้นได้ไหมล่ะ
มีเบอร์โทรบ่ห้อย
คือว่ามีบ่เบิ่งกันมันหลง
ครับ
เอาแม่ลูกกันมันเป็นจังไดกันมันบอกกันแม่
063
063
824
824
6859
6859ห้อยหยังครับ
ห้อยบัวยาว
อยู่ทางใดครับบ้าน
พี่บุญรักครับดอนกอยตำบลดอนกอยพี่บุญรักอำเภอพี่บุญรักจังหวัดอุดร
อุดรเนาะครับเนาะตัวเดียวเนาะมื้อนี้ครับผมเอาพี่น้องทางใกล้ทางไกลก็มาคุยกันเบิ่งเด้อครับเด้อมองเอาเพิ่น26ถ้าใกล้ไกลก็จังคุยกันเบิ่ง ฝากพี่ฝากน้องครับผม สอใสครับเนื้อตัวดีครับ ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เอาเบิ่งสายเผือกครับพี่น้อง
ครับ
ครับผมสวัสดีครับห้อยออดไอเป็นยังไงครับสถานะเพิ่นตัวนี้
เป็นแม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูกแล้วก็ท้องว่างหรือสมแล้ว
โอ้ขออนุญาตตีเป็นท้องว่างกล้วยเขาก็ซื้อมาบ่ทันได้ตรวจได้เช็ค
ครับคุยกันท้องว่างซะเกิน
พอคุ้มฝูงอยู่ดอก
ครับ
อัน อยากได้อยากให้เช็คให้ตรวจก็จังอันนี้
ครับ
ขออนุญาตตีเป็นท้องว่างสักก่อน
โอ้ยเบิ่งคอเด้อพี่น้องตัวนี้ไหม หนาตึบครับ สูงเท่าใดฮะออดได้บัดหรอบ่
ก็สิสูสีเซ135บวกลบครับประมาณ
135บวกลบเนาะครับเนาะเอาท้ายใหญ่ครับพี่น้อง
ท้ายใหญ่เล็บ
นี่เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับ แข้งขาเรียบดี ประกัน ตำนี้ให้
ครับหน้าเขาออกงามอยู่ครับ
ครับนี่เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาคักๆกันนะพี่น้อง ถ้ามีลูกนี่คือสิเป็นลูกที่ใด
ที่สองในท้อง
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ
กล้วยเขียวแท้สองคู่
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับสายเผือกเขา
เปิดไว้38ครับ
38กะคุยเอาเนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้
ครับ สูงดีเลยเด้อพี่น้องร้อยฮอด135นี่ถือว่า
ครับ
พัฒนาต่อง่ายครับ
เอาไปพัฒนาอยู่ล่ะกะ ถือว่ากะสิพัฒนามาแน่ล่ะเพราะว่ากะเพิ่นหน่อย
เออพวก
เป็นบ้านๆเฮานี่กะอยากหลายกว่านี้อยู่อันนี้
ครับ
มีแต่อยู่ในดังเพิ่นนี่พ่อหูจักนี่
เนื้อตัว
เนื้อโตเพิ่นเนี่ยนี่
ใสเนาะครับเนาะ
ของก็เอามาแต่ข้อเพิ่นแล้วบ่ทันได้ล้างได้ช่วยออก ขายลูกเพิ่นไปหมู่บ้านนี่อยู่ดอนห้อย
ครับ
เพิ่นเป็นลูกโตผู้
ตัวผู้เนาะแยกไป
ครับ แต่ว่าโดยมากการ มันสิซับผู้ซับแม่อยู่ดอก ตัวผู้อยู่นำห้อย
ส่วนมากสิสลับกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่ครับ อันนี้
แต่ก็สมเผือกคือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นมีพ่อคุ้มฝูง
ครับ
แต่ว่าอันผมหันบ่ทันได้ตรวจท้องเลย ขออนุญาตตีเป็นท้องว่าง
ถ้าสมนี่คือสิเป็นพ่อเผือก
ครับ
พี่น้องก็เอาไปซ้อมเบิ่ง ไปรุ่นเอา
ครับผม
เปิดอยู่เท่าใดก่อนล่ะ
38 ครับ
38 มีตัวเดียวบ่
มีตัวเดียวครับผม
อ่ะ ฝากนะครับเบอร์โทร
087
087
004
004
1014
1014
มาออดคำตะกร้าครับ
ครับผม เอาขอบคุณครับผม
ครับ
อ่ะ ฝากห้อยออดไว้จัดสายเผือกมา ผู้ใดหาสายเผือกเขาคอกเขาเลี้ยงอยู่พี่น้อง เอาฝากไว้พี่น้อง เล็บงามครับแม่นี่ เอาฝากไว้ครับ ทางสนามโคกเจริญครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้วันเสาร์แล้วก็วันอังคารครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ